ว่าว่าเราหิวน้ำอ่ะไปกินน้ำกันไหม
เออเออไปสิหิวน้ำเหมือนกัน
สวัสดีครับทุกคนคิดถึงกันไหมครับ
อืมว่าว่าดูนี่ดิพี่นัทเสือเขาน่ารักมากเลยแก
คิดถึงทุกคนมากเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะชอบเหมือนกันเลยน่ารักอ่ะ
น้องเบลสวัสดีครับทำงานเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
จริงเหรอนี่ถ้าแกชอบแกโหลดแอปนี้มาดิ
สวัสดีครับน้องโบ
ไหนไหนแอปอะไร
เนี่ยแอปเนี้ยเขาเล่นอยู่แอปนี้เว้ย
ที่นั่นร้อนไหมครับอากาศร้อนไหม
โอ้น่าร
อากาศร้อนัมากเลยเห
ก
อุ้ยฉันรักเขาอ่ะแก
รอ ที่นี่ฝนตกเนี่ย
วาวาทำไมแกเปย์ให้เขาเยอะจังวะนี่แกขนเงินทั้งบ้านมาเปย์เขาไง
โอ้ไม่เท่าไหร่หรอกขนหน้าแข้งไม่ร่วงช้ำไม่กี่แก้ว
อืม ไม่ได้การละ ฉันต้องเข้าวงการนี้เพื่อที่จะแย่งพี่เขามาให้ได้ สวัสดีค่ะพี่นัทซื่อวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่นัทกินข้าวยัง
ครับส้มจี๊ด ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ช่วงนี้หมุนเงินไม่ทัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยเฮ้ยจริงดิเฮ้ย เฮ้ยวาวาสามพันเลยเหรอโอ้ยน่ารักมากรักเลยนะเนี่ย ยกให้เป็นแฟนคลับอันดับหนึ่งเลย
นี่มันชักจะมากเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยจริงๆน่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยถ้าแบบนี้ทุกวันนี้รักตายเลย โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส้มนะคะมีเรื่องจะมาเมาส์ค่ะทุกคน เข้มเด็ดเผ็ดร้อนมาก นี่คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะ คือแบบคนในออฟฟิศของเขาเนี่ยแหละ คือแบบใกล้ตัวเขามาก เป็นเรื่องของผู้หญิงคนนึงค่ะ ที่ชื่อว่าวาวาจำไว้นะคะว่าวาวาค่ะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเนี่ยคือเธอคนนี้นะคะ เขาไปคบชู้กับเพื่อนของส้มจี๊ดค่ะ แซ่บไหม ทั้งๆที่ผู้ชายคนนั้นนะคะมีเจ้าของแล้ว แต่เธอคนนั้นนะคะก็ยังจะดึงดันแย่งเข้ามาจากเมียหลวง ตอนนี้นะคะผู้ชายก็หลงแบบหัวปักหัวปั๊มเลยค่ะ แซ่บมากนี่ส้มทนไม่ไหวเลยนะคะ ต้องแบบมาไลฟ์มาพูดให้ทุกคนฟังเนี่ย ค่ะใช่ไหมล่ะ อืม
ทำไมมัน
ว่าว่าเชิญมาพบผมที่ห้องหน่อยครับ
คะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไปพบเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
ว่าว่าคุณทำเรื่องบัตรสีแบบนี้ได้ยังไง คุณจะคบใครผมก็ไม่ว่า แต่คุณทำแบบนี้คบคนที่มีเจ้าของ คุณทำได้ยังไง ผมขอไล่คุณออก
แต่บอสคะ หนูยังไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ไม่ต้องพูดแล้ว เชิญคุณเก็บข้าวของแล้วไปจากออฟฟิศผม เดี๋ยวนี้
วาวาเป็นไงบ้างอ่ะฉันว่ามันต้องเข้าใจผิดกันแน่เลยเดี๋ยวฉันไปคุยกับบอสให้เอาไหม
ไม่เป็นไรหรอกส้มมันสายไปแล้วอะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับทุกอย่าง
อืม ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ เราจะคิดถึงเธอเนาะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคุณ คุณจะเลือกปล่อยให้มันกลายเป็นแบบนี้ หรือคุณจะเปลี่ยนแปลงมัน ฮัลโหล เอื้อย ว่าไง
ว้าวว้าวว้าแกดูคลิปที่ฉันส่งไปให้หรือยัง ส้มจี๊ดอะพูดใส่ร้ายเธอเป็นตุเป็นตาเลยนะ
ฮะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ไม่คิดเลยนะว่าส้มมันจะกล้าทำอะไรแบบนี้กับฉันอะ
แล้วเธอจะทำไงต่อล่ะทีเนี้ย
ฉันตัดสินใจละ คนอย่างเงี้ย ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาหรอก ฉันจะฟ้องมัน
วาวา แกเราขอโทษนะที่เราทำไปอ่ะเพราะว่าเราอิจฉาอะพี่นักสือเขาคอยแต่คุยกับแกคอยแต่ดูแลแกอ่ะคือเรารักพี่เขามากเว้ยเราเลยแบบทำไปโดยไม่คิดอ่ะแกถอนฟ้องฉันได้ไหมนะ
สายไปแล้วล่ะส้ม ดูสิ่งที่แกทำกับฉันสิ ทุกคนเขามองฉันไม่ดีไปหมดแล้วเนี่ย จนฉันไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วนะ
วาวาแกยกโทษให้ฉันนะฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆอ่ะ
ฉันจะยอมรับคำขอโทษแกก็ได้นะ
จริงเหรอ
แต่ ฉันรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นนะ เจอกันในชั้นศาล
ฮัลโหลวาวา พี่ทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว พี่เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ พี่ต้องขอโทษเราจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ก้อง เรื่องมันผ่านมาแล้ว
ถ้าเกิดไม่รังเกียจกัน อยากให้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะครับ
อ๋อ ยังไม่เป็นไรดีกว่าค่ะพี่ก้อง พอดีว่าหนูคิดว่ายังมีอีกหลายๆบริษัทเลยอะค่ะที่เขาพร้อมจะเข้าใจลูกน้อง แล้วก็คิดติดตองเรื่องต่างๆได้ดีกว่านี้ อืม ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตวางสายก่อนนะคะพอดีว่ามีนัดสัมภาษณ์งานนะคะ สวัสดีค่ะ